สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสื่อทุกท่านครับไม่ได้เจอกันนาน นะครับ ก็ ต้องเรียนว่าการปรับปรุงประกาศ เกณฑ์ดำรงเงินกองทุน ที่เราเรียกว่า Pillar 2 ครั้งนี้นะครับจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาตรการหรือสถานการณ์โควิดเลยนะครับแต่มันเป็นการปรับปรุงเกณฑ์ ตามปกตินะแล้วก็จริงๆเราได้เริ่มพิจารณาดำเนินการมาตั้งแต่ก่อนมีโควิดด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีการ hearing กับสถาบันการเงินมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการก็ได้ลงนามแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้เข้าใจว่าจะประกาศลงราชกิจจานุเบกษานะครับ หลักก่อนที่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเนื้อหาของ Pillar 2เนี่ยแล้วก็ ที่แก้ไขเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็อาจจะต้องบอกสักนิดหนึ่งว่าเหตุผลที่ต้องปรับปรุงเนี่ยเป็นเพราะว่า ต้องการให้มันทันสมัยนะครับเท่าทันกับความเสี่ยงใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยนะเป็นลักษณะของ principle base นะครับ ซึ่งมันมีกฎเกณฑ์บางตัวเนี่ยที่เขียนเกณฑ์ไว้ชัดเจนแล้วมันอาจจะไม่เหมาะสมกับการดำเนินธุรกิจของสถาบันการเงินไม่สามารถ apply ได้กับทุกแห่งนะครับ ดังนั้นขอเวลาสักประมาณไม่เกิน10นาทีอธิบายก่อนนะครับขอสไลด์เลยครับ คือหลักเกณฑ์ Pillar 2เนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของ3 Pillar ของหลักการกำกับดูแลเงินกองทุนนะครับ เราจะคุ้นเคยกับ Pillar 1 Pillar 1คืออะไร Pillar 1คือการดำรงเงินกองทุนขั้นต่ำนะฮะที่เรานี้กำหนดเป็น rule base เลยนะฮะ คุณปล่อยสินเชื่อมีความเสี่ยงด้านเครดิตก็ต้องดำรงเงินกองทุนนะครับเท่าไหร่นะครับ ความเสี่ยงด้านตลาดนะครับต้องดำรงเงินกองทุนเท่าไหร่นะครับ ด้านตลาดก็คือเวลาที่เราทำธุรกรรม ใน market นะครับเวลามันมีความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนด้านปฏิบัติการหรือ operational risk เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดความเสียหายที่เกิดจาก human error ของคนหรือแม้แต่เรื่องของ IT เองเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงด้านปฏิบัติการนะครับ อันนี้เป็น Pillar 1ขั้นต่ำนะฮะ อันนี้ ทางบาเซลเนี่ยก็กำหนดว่าขั้นต่ำเนี่ยมันไม่พอหรอกเพราะว่าแต่ละสถาบันการเงินอาจจะมีธุรกิจที่ เทคมีความเสี่ยงเนี่ยมากกว่านั้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวของตัว ธุรกิจเองนะฮะก็ เลยกำหนดเป็น Pillar 2ว่า มันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือต้องให้สถาบันการเงินเนี่ย ประเมินนะฮะ ความเสี่ยงที่ตัวเองมีอยู่ให้ครบถ้วนให้หมดเลยนะครับแล้วก็ ถ้าความเสี่ยงไหนบริหารจัดการได้ ให้ลดลงได้ก็จัดการไปแต่ถ้ายังไม่สามารถที่จะบริหารจัดการให้ลดลงได้นี่ก็ควรจะต้องมีเงินกองทุน ขึ้นมารองรับนะฮะดังนั้น เกณฑ์ที่เราออกมาตั้งแต่ปี 52 เนี่ยนะครับสถาบันการเงินเนี่ยซึ่งขณะนี้ยังครอบคลุมอยู่แค่ธนาคารพาณิชย์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับแล้วก็ บริษัทเงินทุนแล้วก็บริษัทเครดิตฟองซิเอนะครับเขาจะต้องทำประเมินความเสี่ยงแล้วก็ทำแผนส่งมาให้เราเนี่ยปีละ1ครั้งนะครับ แบงก์ชาติเมื่อได้รับมาก็มาดูความสมเหตุสมผลของการประเมินนะครับแล้วก็ใช้เป็น เครื่องมือในการที่กำกับดูแล ความเพียงพอของเงินกองทุนและก็การบริหารความเสี่ยงนะครับมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น Pillar 3เนี่ยก็คือ ต้องการให้สถาบันการเงินเปิดเผยข้อมูลนะฮะโดยเฉพาะ เรื่องของความเสี่ยงที่มีอยู่นะครับซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยในงบการเงินไปนะฮะก็จะเห็นว่าการดำรงเงินกองทุนการบริหารความเสี่ยงของ สถาบันการเงินของตัวเขาเองเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็เพื่อที่จะให้ ประชาชนแล้วก็ผู้วิเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะครับได้เข้าใจความเสี่ยงการเทคความเสี่ยงนะครับของสถาบันการเงินนี้กลับมาเรื่องของเราวันนี้นะครับ ภาพต่อไปเลยครับ หัวใจสำคัญของ หลักการ Pillar 2ก็คือ ต้องการให้สถาบันการเงินเนี่ยมี การประเมินความเสี่ยงนะครับมีการบริหารความเสี่ยง แล้วก็มีการดำรงเงินกองทุนที่พอเพียงพอรองรับความเสี่ยงนั้นนะครับ ก็ต้องเริ่มจาก สิ่งที่อยู่ในเกณฑ์ Pillar 2คือว่าต้องมีการกำกับดูแลโดยคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงนะฮะมี accountability ในการที่จะ กำกับดูแลให้มีการประเมินความเพียงพอเงินกองทุนนะครับ หลังจากนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงที่ครอบคลุมความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งถ้า จำได้เมื่อสักครู่เนี่ย Pillar 1เนี่ยนะครับ ระบุไว้แค่3ความเสี่ยงเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน Pillar 1เนี่ยนะครับก็ต้องมาประเมินเอาไว้อยู่ใน Pillar 2อันนี้นะครับ ใน ประกาศเดิมเนี่ยนะครับก็จะมี อยู่ของเดิมอยู่ 5 ความเสี่ยงนะครับคือ credit concentration risk คืออะไรนะครับคือการที่สถาบันการเงินเนี่ยไปปล่อยสินเชื่อให้กับ หรือภาระผูกพันเนี่ยกับ ลูกหนี้รายใดรายหนึ่งเนี่ยในปริมาณที่สูงนะครับหรือไปปล่อยให้กับภาคเศรษฐกิจใดภาคเศรษฐกิจหนึ่งเนี่ย เป็นสัดส่วนที่สูงเมื่อเทียบกับพอร์ตของเขานะครับ อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าสินเชื่อลูกหนี้รายใหญ่นั่นแหละนะครับแต่ก็รวมถึงเรื่องของ ภาคเศรษฐกิจด้วยนะครับ อันที่2 interest rate in banking book นะฮะ เวลาที่ ดอกเบี้ยขึ้นลงเนี่ยทั้งในส่วนของดอกเบี้ยในตลาดการเงินเนี่ยนะครับอาจจะทำให้การลงทุนหรือว่าพันธบัตร ในตัวที่เขา อันนี้จะเน้นไปที่สินเชื่อนะครับคือสินเชื่อกับเงินฝากนะครับเวลา ดอกเบี้ยขึ้นหรือลงเนี่ยนะครับมันก็จะกระทบกับรายได้จากสินเชื่อนะครับและกระทบกับรายได้จากเงินฝากก็ให้ประเมินการว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องของ liquidity risk เนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ด้าน liquidity เป็นสำคัญนะครับไม่ได้ต้องให้ดำรงเงินกองทุนอะไรนะครับ reputation risk หรือ strategic risk นะครับในอดีตที่ผ่านมาก็จะเน้นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ อันนี้ของใหม่ที่ปรับปรุงเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ชัดเจนขึ้นคือเรื่องของ IT risk นะครับ แล้วก็ legal and compliance risk หมายความว่า ความเสี่ยงทางด้านกฎหมายนะครับเพราะ สถาบันการเงินเนี่ยอาจ จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหลายเรื่องแล้วก็ถ้าเกิดผิดกฎหมายเนี่ยบางทีก็อาจจะถูกปรับหรือว่าอาจจะต้องมีการชดใช้อะไรให้กับ คนที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น legal risk แล้วก็ compliance risk เนี่ยก็คือการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่เขาจะต้อง manage นะครับ เรื่อง stress test เนี่ยมีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ ในประกาศเดิมนะครับของใหม่นี้ ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ก็อาจจะมีการระบุรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็จะเป็นส่วนแนบของ ประกาศใหม่ด้วยแต่ก็ไม่ได้มี ใน ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ มีนัยยะนะครับ แล้วก็สิ่งที่บวกขึ้นมาคือว่าให้คำนึงถึงปัจจัยด้าน ESG คือ environment social แล้วก็ governance นะครับคือทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาลนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าที่เป็นสีส้มเนี่ย IT risk legal compliance risk แล้วก็เรื่อง ESG เนี่ย ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็กำกับดูแลมาโดยตลอดอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ใน Pillar 2 เท่านั้นเองนะครับอย่างเช่น IT risk เนี่ยเราก็ออกเกณฑ์เรื่องของ IT risk ออกมานะครับนานละแล้วก็เรามีฝ่ายตรวจสอบ IT แยกออกมาต่างหากชัดเจนด้วยนะครับเรื่อง legal risk และ compliance risk เราก็กำกับดูแลตรวจสอบอยู่ เรื่องของ ESG เนี่ยนะครับถ้าจำได้ในช่วงปีกว่าๆ2ปีเนี่ยเราก็ได้ทำ MOU กับสมาคมธนาคารไทยและต่างประเทศไปแล้วว่าเรามี commitment ที่จะ ต้องทำเรื่องของ ESG เนี่ยให้เกิดเป็นรูปธรรมให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ใน ขั้นตอนที่จะผลักดันให้เกิด ผลเป็นรูปธรรมนะครับ อันนี้คือหลักๆก็คือการประเมินความเสี่ยงนะครับ หลังจากนั้นพอเขาประเมินความเสี่ยงให้ครอบคลุมแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ต้องมีแนวทางการบริหารความเสี่ยงนะฮะแล้วก็การประเมินความเพียงพอของเงินกองทุนนะครับ ถ้าความเสี่ยงใดที่บริหารจัดการได้ ทำให้มันหมดไปหรือลดลงเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ถ้าความเสี่ยงบางอันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับลดลงได้นะครับ หรือความเป็นต้องเป็นความเสี่ยงที่ยังไงก็ต้อง take นะครับ ก็ ควรจะต้องมีเงินกองทุนมารองรับเพิ่มจาก Pillar 1นะครับ มันก็จะโยงมาถึงพอประเมินทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะต้องสถาบันการเงินก็ต้องวางแผนจัดการเงินกองทุนที่เราเรียกว่า capital plan นะครับ แล้วก็ พอมีแผนแล้วเนี่ยก็ต้องมีการติดตามพวกความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็มีการ report ภายใน แล้วก็มีการทบทวน มันก็จะเป็นวน loop อย่างนี้นะครับ ในทุกปีเนี่ยนะครับ สถาบันการเงินเนี่ยคือธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ บริษัทเงินทุน บริษัทเครดิตฟองซิเอเนี่ยก็จะต้องทำ รายงานส่งมาให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ตรวจสอบนะครับ เดิมเนี่ยเราให้ส่งภายในเดือนมิถุนายนนะครับ แต่เรา เลื่อนให้เป็น โทษเดิมเนี่ยเป็นมีนาคม แต่เรา เลื่อนให้เป็นมิถุนายนเพื่อให้สอดคล้องกับ ช่วงเวลาที่เขาจะต้อง จัดทำ stress test ให้เสร็จ นะครับ จะได้มาพร้อมกันเลยนะครับ ก็ สำหรับปีนี้ก็ ส่งกันมาแล้วนะครับ ก็อยู่ในระหว่างในการดูการบริหารความเสี่ยงนะครับ ก็ หลักๆก็ อาจมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของนอกเหนือจากเพิ่ม IT risk legal risk แล้วก็คำนึงถึงปัจจัย ESG แล้วเนี่ยนะครับให้มันเด่นชัดขึ้นเนี่ยนะครับ ที่ต้องเอามารวมไว้ใน Pillar 2เนี่ยก็เพราะว่า ต้องการให้สถาบันการเงินเนี่ยประเมินการบริหารความเสี่ยงและความเพียงพอของเงินกองทุนเนี่ยให้ชัดเจนลงไปเลยนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง บางเรื่องที่ ให้มีความยืดหยุ่น มากขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของ Credit Concentration Risk เนี่ย ของเดิมเนี่ยกำหนดไว้ว่า ถ้าปล่อยสินเชื่อหรือภาระผูกพันให้กับลูกหนี้รายใดรายหนึ่งเนี่ยเกิน 10% ของเงินกองทุนเนี่ย นะครับ ก็เอา ต้องเอามารวมกันนะครับถ้าเกิน3เท่าของ เงินกองทุนเนี่ยนะครับก็ต้อง ดำรงเงินกองทุนสำหรับส่วนที่เกินตรงนั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไอ้การคำนวณ Credit Concentration Risk เนี่ยความเสี่ยงของการกระจุกตัวของเครดิตเนี่ยนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับมันมีพัฒนาการไปมากเลยตั้งแต่ปี 52 ที่เราออกมาเนี่ยนะครับ หลายธนาคารก็ทำโมเดลนะครับ ยิ่งธนาคารต่างชาตินี่เขามีวิธีการคำนวณเป็นพิเศษของเขาเราก็เลย บอกว่าเอาไม่กำหนดแบบนั้นละก็ขอให้ ใช้วิธีการที่ เหมาะสมใช้คำว่าเหมาะสมกับความเสี่ยงของตนเองนะครับแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเข้าไปดู อีกทีหนึ่งว่าสมเหตุสมผลไหมนะครับเรื่องของ interest rate risk in banking book เนี่ยนะครับของเดิมเราก็บอกว่าให้ลองดูสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยขึ้นลงนะครับ ขึ้น 2% ลง 2% เนี่ยจะ เกิดผลอะไรไหมเนี่ยของใหม่นี้ก็ไม่กำหนดแล้วนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับ ลักษณะของการทำธุรกิจของแต่ละสถาบันการเงินนะครับบางสถาบันการเงินก็ให้ดูพฤติกรรมของ ลูกหนี้แล้วก็ ผู้ฝากด้วยนะครับก็ อันนี้ แบงก์ชาติก็จะเข้าไปตรวจสอบดูแลอีกทีว่าการกำหนด สมมติฐานเนี่ยการขึ้นลงเนี่ยของ ดอกเบี้ยเนี่ยสมเหตุสมผลกับลักษณะธุรกิจของเขาไหมนะครับนั้นหลักการสำคัญหลักๆก็คือมีการเพิ่มระบุความเสี่ยงบางเรื่องให้ชัดเจนขึ้นอย่างเช่น IT risk legal compliance risk และก็เรื่อง ESG นะครับแล้วก็ให้ยืดหยุ่น ขึ้นในบาง ความเสี่ยงเดิมอย่างเช่นการกระจุกตัวของเครดิตแล้วก็ ความเสี่ยงของ การเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงของดอกเบี้ยใน banking book ของธนาคารครับ ก็ ประมาณนี้นะครับแต่ขอเน้นย้ำอีกทีว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่แบงก์ชาติลุกขึ้นมา ปรับปรุงเกณฑ์อันนี้เป็นการปรับปรุงเกณฑ์ตามปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดำเนินการมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับ ก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วการปรับอย่างนี้เนี่ยจะทำให้ เงินกองทุน ต้องเพิ่มขึ้นไหมนะฮะคำตอบก็คือก็ไม่เสมอไปนะเพราะจริงๆจุดประสงค์หลักอันนี้นะไม่ ได้ต้องการที่จะ ต้องให้เพิ่มหรือลดเงินกองทุนนะฮะแต่ต้องการให้ มีการ ยกระดับการประเมินความเพียงพอของเงินกองทุนของแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ตัวเองมีอยู่นะครับ โอเคครับงั้นขอแค่นี้ก่อนครับ เป็น Q&A ครับ
มีพี่ๆท่านไหนอยากถามคำถามไหมครับ เชิญครับ
ครับนิดนึงนะครับคือการทำการ เกณฑ์Pillar 2เนี่ยที่เราปรับปรุงแล้วก็การ นำเรื่อง ESG เข้ามาด้วยเนี่ยก็เพื่อความ มั่นคงของสถาบันการเงินในระยะยาวแล้วก็จะได้สามารถช่วยทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเติบโตได้ด้วยในอย่างยั่งยืนนะครับในระยะยาวขอบคุณครับ
เชิญพี่จิรประภาครับ
<chuckles> ขออนุญาตถามค่ะ ได้ยินไหมคะ
เปิดหน้าจอได้นะครับ
เปิดหน้าจอได้นะเดี๋ยวนะ ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ <chuckles>
ไม่ได้เจอกันนาน
อ่าเดี๋ยวนะ ขอถามเรื่องที่บอกว่าให้คำนึงถึงปัจจัย ESG ขยายความนิดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
คือเรื่อง สิ่งแวดล้อม โซเชียลแล้วก็ ธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับ มัน เป็น ต้องใช้คำว่า มันก็เป็นความเสี่ยง ของสถาบันการเงินประเภทหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเราไป ปล่อยสินเชื่อ ให้กับ ธุรกิจที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้ว ไม่สามารถบริหาร ไม่ได้มีเกณฑ์ในการบริหารจัดการ นะฮะมันก็จะทำอาจจะทำความเสียหายให้เกิด กับ สิ่งแวดล้อมเองแล้วก็อาจจะโยงกลับมาถึงตัวสถาบันการเงินด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาที่ดูเนี่ยต้องเวลาที่เขาปล่อยสินเชื่ออะไรที่อาจจะกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ต้องประเมิน นะครับแล้วก็บริหารจัดการ นะครับไม่จำเป็นต้อง จัดการด้วยการเพิ่มเงินกองทุนนะฮะก็คือบริหารจัดการให้ สิ่งที่เราปล่อยไปเนี่ยนะครับมัน มีผลกับสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด นะครับ เรื่องของโซเชียลนะครับการ ที่เราที่สำคัญก็คือเรื่องการปล่อยสินเชื่อโดย ที่เราเรียกว่า responsible lending ใช่ไหมครับถ้ายังจำได้อยู่เนี่ยเราก็คือว่าควรปล่อยให้กับคนที่สามารถชำระหนี้ได้นะครับ ไม่ได้เอาไปปล่อยแล้ว คิดดอกเบี้ยสูงๆโดยไม่คำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ของเขาเลยนะครับมันก็จะทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือน มัน เกิดขึ้นได้แล้ว เรื่องของธรรมาภิบาลนะฮะบางทีเนี่ย ก็ต้องดูเรื่องของ ที่ผมยกสินเชื่อเป็นหลักเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นธุรกิจหลักของธนาคารนะครับแต่มันมีอีกหลายอย่างเลยที่อาจจะไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย หรือG คือธรรมาภิบาลนะฮะถ้าเราไปเอื้อหรือสนับสนุนให้ ธุรกิจเนี่ยนะครับเกิดการคอร์รัปชันจะด้วยทางใดทางหนึ่งก็ตามเนี่ยนะครับ นอกจากจะทำให้เกิดผลเสียกับประเทศชาติแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกลับมาที่ตัวเขาเองด้วยนะครับถ้าสถาบันการเงินไม่คำนึงถึงความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เหมือนกับใช้คำว่ายังไงนี่ใช้ว่า underestimate ความเสี่ยง risk ที่มีอยู่ครับ ครับ ตอบเข้าใจได้ไหมครับ
แนวทางการประเมินค่ะแนวทางการประเมินมันจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันไหมคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรื่องการปล่อยสินเชื่อเพื่อสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ถ้าต่างคนต่างประเมินมันจะ
ครับ
ESG แต่ละแบงก์ไม่เท่ากันนะคะ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ทำไมเนี่ยตอนนี้ ต้องมีความร่วมมือกัน ในการที่จะต้องกำหนดมาตรฐานอะไรบางอย่างนะฮะว่าอะไรที่ คิดว่า มันไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยเพราะอะไร เพราะถ้าไม่มีมาตรฐานอะไรขั้นต่ำไว้เลยเนี่ยนะครับคนทำดีจะถูกลงโทษนะ เพราะก็จะถูกคนที่ไม่สนใจเรื่อง environment ไม่สนใจเรื่อง responsible lending นะครับไม่สนใจเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยแย่งลูกค้าไปหมดเลย อันนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ กำลังทำอยู่ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ สบายดีนะ
หนูรบ <laughs> สบายดีค่ะพี่ หนูรบกวนนิดนึงอะค่ะหนูยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับไอ้ที่ปล่อยสินเชื่อ ในกลุ่มก้อนที่เกิน10%ของเงินกองทุน แล้วหากรวมกันเกิน3เท่าของเงินกองทุนจะต้องมีการเพิ่มเงินกองทุนอันนี้คือยังไงอะคะอยากให้ช่วยอธิบายให้ชัดเจนนิดนึงค่ะยังงง
ครับ อันนี้อดีตอันนี้เป็นอดีตไปแล้ว
ค่ะ
ครับ ก็ หลักการ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูชัดๆเองเลยเดี๋ยวพอดีผมมี ผู้ช่วยอยู่นะคุณการนะครับ อธิบายเกณฑ์ตรงนี้หน่อยไหมครับ
ได้ครับ หลักการเกณฑ์3เท่าเงินกองทุนซึ่งเป็นเกณฑ์เก่าแล้วก็จะยกเลิกนะครับเมื่อประกาศฉบับใหม่นี้มีผลบังคับใช้นะครับ ซึ่งก็ เกณฑ์นี้นะครับคือหากกลุ่มธุรกิจนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับ บริษัทกลุ่มหนึ่งเนี่ยมียอดเงิน สินเชื่อ กับแบงก์พาณิชย์แบงก์ A แล้วกันนะครับ
ค่ะ
สมมติยอดสินเชื่อ outstanding เขาเนี่ยเกิน 10% ของเงินกองทุนนะครับ
อืม
เงินกองทุนของแบงก์นั้นนะเราก็จะนับบริษัทนี้มาเป็น1รายละนะครับสมมติบริษัท
ค่ะ
B นะครับอีกรายหนึ่งนะครับแบงก์พาณิชย์ปล่อยสินเชื่อเกิน 10% ของเงินกองทุนอีกนะครับเราก็นับบริษัท B ด้วย เราได้ยอดสินเชื่อบริษัท A นะบวกบริษัท B นะแล้วบวกเงี้ย
อืม
ทุกบริษัทเลยนะครับที่มียอดสินเชื่อเกิน 10% ของเงินกองทุนนะครับ แล้วเราเอายอดรวมตัวนี้นะครับก็คือฉะนั้นเราจะมีเฉพาะรายใหญ่ๆเนาะรายที่เกิน 10% เราสนใจรายนี้เอามารวมกันเราตัวนี้เทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าหนึ่งนะครับว่ามันเยอะเกินไปหรือยังค่าที่เราเทียบเนี่ยคือค่านั้นนะคือจำนวนนั้นคือ3เท่าของเงินกองทุนของแบงก์นั้น เช่นถ้าแบงก์นั้นมีเงินกองทุน1,000 ล้านบาทเราก็เอายอดสินเชื่อรวมเนี่ย A B C ไปเรื่อยๆเนี่ยเทียบกับเงิน 3,000 ล้านบาท นะครับถ้ามันเกินตัวนี้เราก็จะขอให้แบงก์ดำรงเงินกองทุนเพิ่มนะครับ
เกิน 3เท่าใช่ไหมครับ3เท่าของเงินกองทุนใช่ไหม
ใช่ครับเกินยอดรวมเกิน3เท่าของเงินกองทุนครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ก็เป็นวิธีดูง่ายๆ <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือมันก็ ไม่สามารถบอกได้ว่า2เท่าเหมาะไหม3เท่าเหมาะไหมเนี่ยแต่ว่าวิวัฒนาการในการคำนวณ ความเสี่ยงของการกระจุกตัวเนี่ยมันก้าวไกลแล้วโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยนะครับ มีการคำนวณเป็น index มีอะไรเข้ามานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้สิ่งที่เราคำนวณเนี่ยเองกับสิ่งที่เขาคำนวณเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ
อืม อันนี้ก็คือเราจะยกเลิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับยกเลิกครับ
อันนี้ แล้วเราจะ
ให้มีความยืดหยุ่นขึ้นครับคือหมายความว่าแต่ละแห่งเนี่ยสามารถมีวิธีการที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเองนะครับแล้วก็เรา
มา
คือภาระหนักอยู่ที่เราคือว่าเราต้องเข้าไปดูนะครับแต่ เราก็มีตัวช่วยคือว่าเราเห็นของทุกคนเนี่ยเราสามารถที่จะ ค่อนข้างมองออกว่าอันไหนที่ conserve อันไหนที่ สมเหตุสมผลอันไหนที่รู้สึกยังอาจจะต้องปรับปรุงได้ครับ
อันนี้เราก็จะไปประเมินเขาในปีละครั้งเหมือน stress test อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เขาจะต้องส่งรายงานมาซึ่งก็ของปีนี้ก็ส่งมาแล้วแหละนะครับภายใน มิถุนาที่ผ่านมานะครับก็อยู่ระหว่างที่เข้าไปดูนะครับแต่โทษที เกณฑ์ใหม่เนี่ยปรับปรุง Pillar 2เนี่ยจะมีผล สำหรับปีหน้านะ1 มกราคม 65เพราะฉะนั้นของที่ได้รับมาแล้วเนี่ยจะยังเป็นของเก่าอยู่ครับ
อืม ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ครับลำดับต่อไปขอเชิญพี่หญิงบูมเบิร์กครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจาตุรงค์ตอบมาแล้วตอนแรกจะถามว่ามีผลเมื่อไหร่ปีหน้านะคะ
โอเค 1 มกราคม 65ครับ
ค่ะ
ถามง่ายจัง
มีทางพี่ปู
เชิญท่านอื่นครับ
InfoQuest ฝากคำถามมานะครับว่าจากสถานการณ์โควิดที่ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจที่เป็นลูกค้าของสถาบันการเงินต่างๆนั้นธปท.มองความเสี่ยงสถาบันการเงินที่เพิ่มขึ้นในระยะข้างหน้าจนทำให้เห็นแนวโน้มการเพิ่มขึ้นเงินกองทุนของแต่ละสถาบันการเงินมากขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
เดี๋ยวขอรอดูผล Stress Test ก่อนได้ไหมครับ ของใหม่นี้จะมานะครับแต่ถ้าขอย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยซึ่งไอ้สมมุติฐานของ Stress Test ของปีที่แล้วที่ทำเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับก็ ผลออกมาก็คือสถาบันการ ธนาคารเนี่ยก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวธนาคารเองเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยนะครับมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะฮะคือความเสียหายยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าตั้งค่าใช้จ่ายสำรองเอาไว้แล้วรองรับไว้นะครับ
ครับพี่จิรประภาครับเชิญครับ
รบกวน ถามนิดนึงค่ะESG Risk Framework นี่จะเสร็จสักเมื่อไหร่อะคะ
ESG Risk Framework นะครับคือตอนนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่า ในส่วนของที่ให้แบงก์แต่ละแบงก์ ดำเนินการเนี่ยมันเดินไปแล้วนะครับตั้งแต่มีการเซ็น MOU เนี่ยธนาคารแต่ละแห่งก็จะกำหนดไปเป็นนโยบายแล้วนะครับ แต่ส่วนเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยว อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะมีการ น่าจะมีการ แถลงข่าวมานะครับเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะของว่าให้เขา ลองประเมิน self assessment ตัวเองก่อนนะครับ
ครับ ไม่มีคำถามจากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วครับ
ครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นก็ ขอบคุณมากนะครับแต่ก็ขอย้ำอีกทีว่าอันนี้ไม่ การที่ ลุกขึ้นมาปรับปรุงเกณฑ์เนี่ยมันเป็นการดำเนินการตามปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบันอะไรเลยแล้วก็ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เพื่อความยั่งยืนของ ระบบสถาบันการเงินแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ